โหมดเอาไม่มีอยู่แค่นี้
ไปแล้วเราก็มันมี easy กับ hard เอาอะไรวะ
easy ก่อน
เออ easy ก่อนไปไป จอย แล้วก็ ไปมาแล้ว เฮ้ย เราต้องไปไหนวะ เฮ้ยคุณดูตัวมึงดิยาย
กูถือขวาน
<laughs> มันเป็นยายเหรอ
ได้เหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> ยายกู้ภัยเหรอ มาช่วยแล้วครับพี่เอ้ยตรงนี้มีไอ้นี้ปลอกหมอนที่นอน เดี๋ยวเราต้องดูก่อนตรงนี้ไฟไหม้
แสดงว่าตอนตอนโยนเราโยนมาได้ไหม
ว่าเราต้องทุบเลยเพื่อน
ตรงนี้เข้าได้ เข้าเลยเพื่อน
ก็ เผาก่อน เดี๋ยวกูสแกนคน
โอเคกูดับไฟ
ดูมีไหมวะ มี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 ห้องนี้ห้องนี้
มึงขึ้นไปเลยเพื่อน
นี่นี่ห้องล่าง ห้องล่างขี้อยู่อะเต้
มึงเข้าไปเลยกูดับไฟก่อน
ไปเพื่อนออกไปเดี๋ยวกูหา อันนี้ออกก่อน
โอเค
นี่มานี่มานี่มานี่ ไปเลยไปเลย สแกนดู ตรงนั้นมีไฟตรงนู้นมีคน
ตรงนี้
อ่ะกูเจอคนที่สองแล้วเพื่อน
เดี๋ยวกูปิดไฟแล้วเพื่อน
เดี๋ยวพาออกก่อน
กูไม่เห็นคนนะ
สลับเป็นขวานไม่ได้ มึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาอ่ะ
ขอไฟหน่อย โอเค
อ่ะ
ไปเลย
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
เราช่วยครบแล้วสองคน มันให้มาตรงนี้ทำอะไรวะตรงนี้
โอเค ไม่รู้
หาย
กูปิดแล้วนะถ้าไฟอ่ะ
หายไปแล้ว เราต้องไป
ข้างบนปะ
ดับไฟก่อน ดับไม้ ไม้ขวาง ตัดนานจังวะเออ ไปก่อน ตรงนี้มีสายไฟอยู่อะ
ปิดเลย
สวิตช์อยู่ไหนวะ
นี่คนอยู่นี่ อยู่นี่
โอเคมีคนไหม
ไปหนู
ไปไปอุ้มไปอุ้มไป ไอ้ไอ้มีสแกนดูหน่อย
อุ้ยเฮียข้างล่างไฟเต็มเลย
ไฟลามเหรอวะ
เออมันลามลงมาเว้ย
เฮ้ย คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวกำลังดับ กำลังช่วยผู้ประสบภัยโอเคไปดับข้างล่างไปเดี๋ยวขึ้นไปดูคนครับโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย <laughs> ขึ้นไงวะเราต้องดับไปก่อน
ทำไมวะ
เอ้ยไฟเต็มเลย
มันลามมาจาก
ชั้นบนเว้ย
ใช่ เรายังไม่ดับข้างบนอ่ะ
บันไดบันไดบันได ผมมาช่วยแล้วครับ ใจเย็น มานี่เฮีย เห็นไม่เห็นว่า
ไฟอยู่ไหนเนี่ย
ไปไม่ได้วะ
โอเค
ต้องไปทางไหนวะ ลงไงวะทีนี้ โอ้ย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  ร้อนร้อน
ลงมา
กำลังไป ผมกำลังไปส่งให้ถึงที่ปลอดภัย
ข้างบนมีข้างบนเหี้ยไฟลาม
กูกำลังกลับไปปะ ห้องนี้ล็อก มีอะไรอ่าลุง
ขึ้น
ทำที่อะไรตรงนี้เนี่ย
ขึ้นขึ้นบันไดไปขวา
ได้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 โอ้โหแต่ ไฟเยอะเลยว่ะ
กูช่วยอยู่แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ น้ำ
มามา
น้ำกูจะหมดไป
มามามา
โอ้ยแม่งเอ้ยกูตก
ลงไปเลยลงไปเลย
เดี๋ยว ลูกอะแค่เอ้ยผู้ประสบภัยกูจะตาย
ได้ปะ
ช่วยช่วยกูดับข้างนอกหน่อย
มันมี
โอเค
ครบยังไงเฮีย
ครบแล้วห้าคนแล้วก็มันบอกอันต่อไปทำอะไรวะ ข้างบนล่ะ
ขึ้นยากแล้ว
บันไดกูกูยังไม่ได้เก็บบันไดมานี่หว่า มันขยับไปอีกอีกนิดต้องขยับมาอีกนิดอะ ขยับไปอีกอ่านั่นแหละ ไปเพื่อน
เนี่ย
ตู้เซฟเหรอวะ ไม่ใช่ โอ้เงินเงินเงิน ไม่ติดอะไรวะ
เป็นบันไดมึงอยู่เนี่ย
เราต้องทำอะไรวะ
นี่นี่รีน้ำ
ดีดีรีน้ำหน่อย
มึงขนมึงขนออกไปดิ
โอเค เอาดับไฟให้เสร็จ ให้หมดโอ้ร้อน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  เรายังตัดไฟไม่หมดเลย สวิตช์อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
ขนเหี้ยอะไรเอาถัง วนถัง
โอเค ต้องไปตัดไฟหมดก่อน เป้ต้องมาช่วยดับตรงนี้ก่อนวะ
ไม่ใช่
ห้องข้างล่างไฟโอ้โหไฟลุกเต็มเลย โอ้โห
อุ้ยเหี้ยกูล่วงแล้ว
โอ้ร้อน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 อะไรวะ
มันมันขึ้นว่าเสร็จแล้วเว้ยอ่ะ
เสร็จแล้ว หรือว่ามันให้ช่วยแค่คนวะเราไม่ต้องดับหมดเลยวะ
ใช่มันให้ช่วยแค่คน
แต่นั้นเราไปที่จุดจุดนู้นได้เลยจุดฟ้า
เราแค่เอาถัง กันการระเบิดอ่ะ เนี่ยได้ตังค์ เสร็จ นู่นรถนู่นนะรถนู่น
ไหนวะ
เฮียไปไหนแล้ว นะ
เรียบร้อย
จริงอ่ะมันแค่ช่วยคน
แต่โบนัสที่เราไม่ได้ไม่รู้ว่าคืออะไร
เราได้ตังค์ไง โบนัสคือเฮียอะไรไม่รู้
เราโดนลบไปว่ะ
ลบเท่าไหร่ service fee สี่สิบเก้า อวยเหย